ใครไม่อยากเป็นน้องเหงือกฟังทางนี้ค่ะ หมอมีอะไรจะเล่า ช่วงนี้มีคนไข้มาปรึกษาเรื่องเหงือกเยอะมากค่ะ จะมีปัญหากลัวฟันสั้น เหงือกเยอะ ยิ้มแล้วเห็นเหงือกกลายเป็นน้องเหงือกเลย ไม่สวยแล้วก็ไม่มั่นใจเลยค่ะ อย่างเคสวันนี้ที่คุณหมอจะเล่าให้ฟังค่ะ คนไข้มาด้วยเรื่องปัญหาการจัดฟัน แต่ว่ามีอะไรก็ไม่รู้นูนๆอยู่ข้างแก้มค่ะ เราไม่ใช่ปลาทองเนาะ แต่ว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้นูนๆ กดลงไปแล้วมันก็จะแข็งๆ ส่วนนั้นก็คือกระดูกค่ะ ปัญหาที่ตามมาก็คือเศษอาหารก็มักจะเข้าไปติดใต้ซอกตรงนั้นทำให้คนไข้มีกลิ่นปากด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าปุ่มนูนๆนี้นะคะ คนไข้ไม่ต้องกลัวค่ะ มันไม่ใช่เนื้องอกหรือว่าเนื้อที่อันตรายอะไร เกิดจากการที่เป็นกระดูกของเราเนี่ยแหละค่ะ มันเป็น รีแอคชั่น ของร่างกายที่ตอบสนองต่อการบดเคี้ยวของคนไข้ อาจจะมีช่วงที่กัดฟันในตอนกลางคืน หรือว่ามีการชอบเคี้ยวอาหารแข็งทำให้กระดูกตรงนี้มันนูนขึ้นมาได้ ซึ่งในเคสนี้นะคะ คุณหมอก็ได้วางแผนการรักษาให้คนไข้ทำการตัดแต่งกระดูกพร้อมกับการขูดหินปูนเกลารากฟันในด้านนั้นค่ะ คนไข้มีทั้งหมด สี่ ด้านเลยนะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ คนไข้แบ่งทำครั้งละหนึ่งค่ะ ก็คือครั้งที่มีการทำคนไข้จะสามารถขูดหินปูนโดยที่ไม่เจ็บ แล้วก็ตัดกระดูกไปด้วยโดยที่ไม่เจ็บเลยค่ะ ซึ่งในเคสนี้นะคะ คนไข้ก็ทำการจัดฟัน ตัดแต่งกระดูกขูดหินปูนเกลารากฟันนะคะ ซึ่งคนไข้ก็กลับมามั่นใจแล้วก็ยิ้มโดยที่ไม่เห็นกระดูกอีกครั้งค่ะ